ไม่มีใครเข้ามาดูเลยใช่ไหม จะไม่ตอบ inbox ใครนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ผลเลือดออกแล้ว ติดค่ะ ติด ผลเลือดเป็นบวก เราจะมา เล่าให้ฟังว่าคือ แม่งอาการอะ ไม่ได้หายใจแรง หรือว่ามีไข้หรือว่าตัวร้อนเลย ไข้เราวัดได้คือ 36 37 คือแบบ 37 อย่างมากคือ 37.2 ไม่มีอาการตัวร้อนใดๆเลย แล้วคือ อาการที่เห็นได้ชัด จมูกเราไม่ได้กลิ่น แล้วก็ลิ้นเราไม่ได้รับรสเลย แล้วมีอาการระคายคอ แต่ไม่ได้ไอแห้งหรือแบบมีน้ำมูกหรือเหมือนที่ เขาแจ้งกัน ในที่ว่าอาการที่ควรสังเกต คือเราไม่มีอาการใดๆเลย เราทานข้าวได้ปกติ แต่แค่ไม่รู้รสชาติใดๆเลย เราเลย อยากจะบอก เหมือนหลายๆคนที่ ใกล้ชิดกับคนที่เป็นไหม คือเราเป็นกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าเรามี คนใกล้ชิดที่เป็น อะไรอย่างนี้ ก็เลย อย่าให้มันถึงขั้นที่ว่าตัวร้อนหรือแบบอะไร ถ้า ตรวจได้ก็ตรวจเถอะ เพราะว่า ติดแล้วค่ะ ติด หัวเราะแบบแห้งๆ ไม่ต้องไอแห้งแล้ว หัวเราะแห้งๆแทน สวัสดีค่ะ พี่แนว แล้วใครนึกก่อนใครที่ใกล้ชิดเรา ก่อนหน้านี้ หลายๆวันที่ผ่านมา ไปตรวจเด้อ ใครว่างไปตรวจก็ไปตรวจ เพราะว่าเป็นแล้ว ติดจริงค่ะ พี่แนวติดจริง หมอ confirm แล้ว เพราะว่านี่เข้ามาตรวจตั้งแต่ เมื่อวาน แล้วหมอให้นอนรอผลที่โรงพยาบาลก่อน แล้วก็เพิ่งโทรมาแจ้งผลเมื่อ10 นาทีที่แล้ว ผลเป็น บวกค่ะ แต่ที่ออกมาไลฟ์พูดเพราะว่า ติดโดยที่ไม่มีอาการเป็นไข้ นี่ก็คือทุกคนไว้วางใจตรงที่ว่าทุกคนไม่ติดไม่มีไข้ทุกคนสบายดี แต่คือความจริงคือแบบ ไม่เลย ติดจริงค่ะไม่มี ไม่ได้ล้อเล่นใครเนาะสีมึงนั่นแหละไปตรวจเลย เสียค่าตรวจเยอะไหมเสียค่าตรวจเยอะไหมคือถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือน เขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่าเสียค่าตรวจเยอะไหม แต่เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าใครคือ คนที่มีเชื้อโควิดก่อนหน้านี้ที่เราแบบอยู่ใกล้ชิดกับเขาเหมือนเราต้องเป็นกลุ่มเสี่ยง ติดจากไหนติดจากไหน ตอบยากเหมือนกันว่าติดจากไหน เพราะว่า เราก็ไม่สามารถพาดพิงได้ว่าเราติดจากใครมา แต่อยากพูดโดยรวมเลยคือ เราไม่มีไข้ เดี๋ยวนะ อันนี้หมอเขาให้ไว้วัดแบบตลอดเวลา เดี๋ยวจะให้ดูว่าอันเนี้ยคือแบบประหลอดที่หมอไว้ให้วัดตัวเองใช่ไหม แล้วก็คือ หมอก็จะโทรมาเช็คเรื่องแบบ ให้เช็คไข้แบบบ่อยอะบ่อยมากเพราะเขากังวลเรื่องจะมีไข้ แต่ตัวเราไม่มีไข้อะ แต่เราก็ติดเชื้อเราเลยอยากมาฝากตรงเนี้ยว่า เฮ้ยมันควรจะต้องสังเกตอาการอย่างอื่น หายขอบคุณมากค่ะ อาการมีไอแต่ไม่เยอะแล้วคือระคายคอแต่คือจมูกไม่ได้กลิ่นค่ะ อันนี้คือโชว์ให้ดูว่าวัดไข้มันคือ36.6คือไม่มีไข้จริงๆ ขอบคุณค่ะ ดูแลตัวเองค่ะทุกคน ขอบคุณครับ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง <laughs> เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกัน แต่แค่ อยากให้เฝ้าสังเกตอาการคือ ไม่เป็นไข้ไม่ใช่ว่าเราจะปลอดภัย แค่นั้น ไปต่างประเทศกลับมาตั้งแต่มกราแล้วค่ะไม่น่าจะเกี่ยวกับการไปต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ เครียดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องร่างกายตัวเองแต่ เครียดเรื่องกลัวติดครอบครัวตัวเองมากกว่า ขอบคุณครับ เดี๋ยว ผมอยากมีไข้ เจวิน I get virus already <laughs> ขอบคุณค่ะ ดูแลตัวเองค่ะ ตอนนี้ใครที่ เป็นเปล่า เป็นค่ะ กูเป็นมึง ผลเลือดเป็นบวก น้องนัทนับวันด้วยนะลูก ล่าสุดเราเจอกันเมื่อไหร่ <laughs> เราดูดบุหรี่ไฟฟ้าอันเดียวกันนะนัท <laughs> อยู่โรงพยาบาลค่ะ ทุกคนที่มีกลุ่มเสี่ยง หายใจติดขัดไหม ตอนนี้เหรอ ยังนะคะ หายใจยังปกติดี สองสิ่งที่ทำให้มาโรงพยาบาลก็คือ จมูกไม่รับกลิ่น แล้วก็กินข้าวไม่รู้รสแล้ว ก็เลยมาเพราะสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็คนใกล้ชิดก็คือติด เราก็เลยกังวลเกี่ยวกับตรงนี้ก็เลยมา ส่วนอื่น จะยังปกติดีค่ะ ไม่มีไข้ ไอเป็นบางครั้ง เป็นอาการเป็นไง มึงอาการเหรอ เหมือนที่กูบอกอะคือกูไม่มีไข้ เมื่อกี้กูก็ตรวจไข้ให้ดู คือไม่มีไข้เลย แบบ อุณหภูมิร่างกายกูปกติ แต่แค่กูอะ ไม่ได้กิน แล้วก็ กินข้าวไม่รู้รสอะ มีเหมือนอะไรติดในคอนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยไอ อันนี้คืออาการของกู แล้วแบบ กูไม่ค่อยกังวลเมื่อก่อน เพราะกูคิดว่ากูไม่มีไข้ หลายๆคนก็บอกรอให้มีไข้เมื่อยตัวอะไรเงี้ย แต่คือกูก็ไม่มี กูก็เดินเหินปกติอะไรเงี้ย เออ ขอบคุณมากนาดมึงก็ดูแลตัวเองดีๆ แมสอย่าขายอย่างเดียว ซื้อใส่ด้วยนะ อีนาดขายแมสนะ แต่ขายแพงมาก 800 <laughs> ใครไม่มีแมสไปซื้อกับอีนาดได้ นาดขายแมส 800 รวมส่ง รวมส่งเปล่าวะ ตอนแรกกูซื้อ 700 800 รวมส่ง เดี๋ยวนี้ 800 แล้ว ไม่รู้รวมส่งหรือเปล่า ติดมาจากไหน พี่นุ้ยคือ ไม่รู้ว่าติดมาจากไหน มัน โอเค น่าจะคนที่ใกล้ชิดล่าสุดคือแบบเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างงี้มั้งคะ <laughs> ไปโดนตรงไหนมา ไม่รู้เหมือนกัน เราพาดพิงถึงใครไม่ได้ <laughs> หลักๆค่ะ หลักๆทุกคนที่ดูเลยเนาะ คือแบบ หรือจะมาดูตอนย้อนหลัง คืออยากจะบอกแค่ว่า ไม่ใช่แค่ต้องมีอาการไข้นะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่มีไข้ แค่นั้นแหละ อยากให้แบบ ทุกคนดูแลตัวเองดีๆ หรือแบบ เหมือน เฝ้าดูว่า เอ๊ะ มันผิดปกติไหมจากตอนแรกอะไรอย่างนี้ เพราะว่า นี่อยู่ดีๆก็เหมือน จมูกดับแบบเฉียบพลัน <laughs> เข้าโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลเมื่อวานค่ะ แล้วก็หมอก็ส่งแอดมิด เมื่อวาน แล้วก็เหมือนดูอาการรอผลตรวจไปด้วย แล้วก็ผลตรวจออกเมื่อ15 นาทีที่แล้ว หมอก็ confirm ว่าผลเลือดเป็นบวกค่ะ ต้องรับยาแล้วดูอาการรักษาตามอาการ โอเค ใครที่ดูไม่ทัน <laughs> ก็ ใครที่ ใกล้ๆกับเราจริงๆอยากรู้ก็ค่อยทักมาถามได้ เหงาด้วยแหละ ไม่มีอะไรทำ มันก็ต้องอยู่อย่างนี้ แล้วคือตอนเมื่อวานหมอยังไม่ได้แน่ใจว่าติดหรือไม่ติดใช่ไหม เขาก็ให้อยู่ห้องที่แบบโอเคห้องมีแอร์นะ แต่คือไม่ให้เปิดแอร์ค่ะ ให้เปิดพัดลม เพราะว่าเขาบอกว่าเชื้อมันจะอยู่ได้ดีในห้องที่เป็นแอร์ สรุปเหงื่อแตกค่ะ ไม่ได้เป็นไข้เลยเหงื่อแตก ขอบคุณมากทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ดูแลตัวเองเหมือนกัน บ๊ายบาย